ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผม วันนี้ผมก็จะมารีวิวชุดก็อตจินะครับ อืม กดสุ่มทีมไปเลย แป๊บหนึ่ง อุ๊ย กดไปครับ คือเราไม่มีเพื่อนเล่นด้วยครับ อืม กดไปครับทุกคน ชุดนี้กันผมก็ซื้อมาพร้อมกับชุดจ่ารอดนะ ซื้อมานานละ แต่ว่าซื้อพร้อมชุดจ่ารอด ใครไม่รู้ก็อตจิคืออะไรก็ดูเอาซะนะ นี่คือก็อตจิโครงกระดูก ก็อตจิอันนี้มันก็คือ unlimited อืม แล้วก็ได้ทีมมา โอ้ ชุดก็อตจิตัวนี้มันก็จะอ้วนๆนิดนึง ตอนวิ่งหางหางมันก็จะสั่นได้นะ ดูดิ หางสะบัดด้วยครับทุกคน อืม เพิ่มเอฟเฟกต์ให้นิดนึง ไม่ได้เพิ่มเอฟเฟกต์หรอก นี่อยู่ตรงท้องทองมันก็เป็นรูปหัวใจนะครับ แล้วก็ไอ้แผ่นได้อะบังดิ เนี่ยนะ เอ๊ะ ก็จิเอ็กซเรย์นะครับ อืม ก็จิชุดนี้ก็โคตรเท่เลย ใครไม่มีนี่ก็ต้องไม่มีอยู่ดี ว่าใครจะไปบ้าไปเติมมาชุดก็อตจิราคาต้องบอกแพงเลยนะ ก็คือผมชอบชุดก็อตจิผมก็เลยเติมเอานะ จริงๆนะ เอาเงินที่เติมเกมไปซื้อรหัส ได้คุ้มกว่าเยอะ แต่ว่า แต่ว่า ไอก็ห้าสิบหก เว้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ มันเกี่ยวเหี้ยอะไรกันผมก็ไม่รู้นะ แต่ว่ามันก็ไม่ภูมิใจที่เราเติมเองอะครับ คือมันเสียเงินน้อยกว่าไง เออ โดดไปเลยอยู่ตรงที่อะไรวะ โรงกลึงแล้วกัน โรงกัน จะทำเป็นโรงกลึงไม่ทำนะ ทำเป็นโรงกันเฉยเลย ด้วยเป็นเวอร์อะไรนะ จากดูบนแผนที่แล้วนะ สี่ตี้ เฮ้ย ไม่ใช่ สองตี้ เท่ากับแปดตัว แล้วเราก็ได้เพื่อนเป็นลมทหาร แต่ก่อนไม่คิดจะรัก แต่ตอนนี้ฉันเริ่มไปว่าทำมีอะไรในความผูกพัน และมึงเพื่อนก็โดปืนผมไปหมดเลย ตอนนี้อาจจะเงียบๆขอไปด้วย เฮ้ย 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 เจอ เอ เอ็น แล้วจ้า ล้มน็อกดาวน์หนึ่งครับ โห โห เป่าทำไมมันยิงได้ไวจัง ที่เราเจอ เฮ้ย เฮ้ย เราล้ม เราล้ม เฮ้ย เฮ้ย
แม่งมันเป็นพวก
เฮ้ย โป อ๋อออกหนีเพื่อนนะครับ อืม <laughs> ไม่จมเฉยเฮีย แม่พูดใส่เราเฉยกากแท้อะ เหมือนมึงเก่งตายแล้วมั้ง แล้วก็เอารวมตี้ครั้งยิ่งใหญ่ พอกูจะให้เล่นไม่เข้า อันนี้กูงง เชิญแต่แรงใหญ่ๆมา แล้วก็จะเอาแรงหน่อยนะ ก็เป็นตัวหัวแคนให้เขาเราเราก็กดไปเลย อืม คลิปนี้มันอาจจะสั้นปกติ เอ้ย สั้นเป็นพิเศษนะครับ คือผมอาจจะลงให้ดูสักแบบสักสองสามรอบ ถ้ามันสั้นเกินน่าจะสามรอบ ถ้ามันไม่สั้นก็น่าจะ อืม สองรอบประมาณนั้น ไม่อยากลงเยอะนะ เธอน่ารักเกินไปขอจบที่ที่หน้าผา เธอไม่ค่อยจะร้ายดูตัวนั้นดูที่ปาก ถ้าหากเธอมากับเขาสองคน มันก็คงต้องไปให้พวกเธออยู่กันสองคน ไม่รู้ว่าผมร้องถูกหรือเปล่านะครับ คือชุดนี้มันก็จะดูอ้วนๆก็จิเออ ก็จิเรานี่ก็จิลิมิเต็ดเราต้องยืนบนชั้นนะครับ มีตัวเดียวในแมป แมปอันนี้นะ ยืนแท่นเหมือนพวกหินหินนั่นเลย แต่ผมเป็นร่างทรงแล้ว แต่ก่อนไม่คิดจะรัก แต่ตอนนี้ซะ เฮ้ย ชื่ออะไรวะ บลู บลูสริง นี่นะ ไม่รู้นะ โอ้ เฮ้ย เฮ้ย อะไรมา มาเปิดใกล้ข้า ใกล้ข้า แม่งพูดไทยยังไม่ชัดเลยใช่ คนไทยจริงหรือเปล่า ผมก็เป็นคนไทยจริงนะครับ อืม แล้วก็ลงเรือดำน้ำ สวนสัตว์เจ็ดโหล สวัสดีจ้ะ แล้วก็จะไม่เอาเพื่อนมาลำบากด้วยนะ เดี๋ยวคือถ้าเราเอาเพื่อนมาลำบากด้วยเนี่ย มันจะไม่ดี เพราะว่า เราก็ไม่อยากให้เพื่อนเป็น ไม่อยากจะเรียกตัวถ่วง เราก็ไม่อยากเป็นตัวถ่วงของเพื่อนหรอกครับ เออ ผมมันกากเกินไง ขออภัยด้วยแล้วกัน แล้วก็ไปหาเก็บปืนรูดนะ คือมันยากหนีผมเฉยเลย ไม่รู้ว่ามันจะหนีทำไมทั้งๆที่มันสู้ผมได้นะ เออ เดี๋ยวมันกลับมาหวนต่อสู้ผมแน่ ผมติดตั้งมือรับไว้ละ เจ็บครับทุกคน เจ็บเจ็บ เจ็บมากถึงขั้นเข้าขั้น ไอ ซี ยู อะครับ วิ่งอ้อมเต้นไปละ ไปไปนะครับ อืม คือเราหาเกาะใส่ก่อนนะ ตอนนี้สำคัญมากเลย ทุกคนอาจจะไม่รู้ว่าสำคัญยังไง ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เออ นี่ก่อนหนึ่งแล้วยังอุ่นใจขึ้นมานิดนึง แต่ก่อนไม่คิดจะรัก แต่ตอนนี้สั้นเกินไป ว่าเล่นกับฟุกกันไปสโล ไม่รู้ว่าผมจะร้องทำไม เพราะผมกลัวทุกคนเหงาไงครับ คือ ผมไม่มีอะไรจะพูดแล้ว ทุกคนก็จะให้ผมรีวิวอะไรก็เมนมานะครับ คลิปหน้า เดี๋ยวจัดทำให้ จัดทำโดยอาร์มยูโน ไม่มีใครช่วย ช่วยตัวเองทั้งนั้น ที่นี้เราน่าจะได้ที่หนึ่งนะ โอ้ย บอกได้ที่หนึ่งก็ล้มเลยเนาะจาน แต่ก่อนไม่คิดจะรัก แล้วเปิด เปิดไมค์ไปหาคนในทีมหน่อยละกัน ตอนนี้เรายังไงก็ได้คลิปอยู่แล้ว อืม ชิวบักเลย ชิวบักบาคาร่า ไม่ใช่นะ ผมไม่เคยเล่นนะบาคาร่า ปาระเบิดแฟลชออกนะ แล้วก็ไปหาผู้สาวนะครับ เราเราเราคุยผู้สาวดีกว่า เอ้า เมื่อกี้ไอ้เจ็ดหัวแคนนี้มันขี่รถมาจากไหนวะ ไงหนึ่งตัว เจ็บ แต่ครับทุกคน แล้วยิงคนตายไปหนึ่ง คือมันคิดว่ามันเก่งมากเหรอวะ จะมาสี่หนึ่งเนี่ย ฝันไปเถอะ แต่ก็ไม่คิดจะรัก แต่ตอนนี้สั้นเกินไป เพื่อนเราก็ยังไม่ออก คือ อ่าสโคปสี่เหรอ อ้อย ซึ่งแน่นอนแล้วมาเก็บสโคปสี่ให้เพื่อนหน่อยละกัน แต่ก็ไม่คิดจะรัก แต่ตอนนี้สั้นหนึ่งไป คือผมก็ไม่อยากจะยิงหัวนะ อัดตัวเอาชัวร์ก่อนนะ อัดตัวเอาชัวร์ก่อนละกัน
โอโอโอเคครับ
เพื่อนเราตายตรงไหนวะ ตรงนี้จุดรวมพล พลเอกอัครยุทธ์ <laughs> ว่าช่องบิน อย่าพูดเลยละกัน แล้วก็ไปหาจุดที่เพื่อนตายนะ เฮ้ยนี่ไงนี่ไง ยิงกูครับมันยิงกูครับทุกคน ศัตรูยังไม่รู้ตัวเราจะล้วงหลังมัน เจ็บอย่างอู้เป่าตึมไม่เป็นไรครับทุกคน ศัตรูยังไม่รู้ตัวเพราะว่าเราล่วงหลังมันเสริมสำเร็จหนึ่งตัว แต่ก่อนไม่คิดโอ้ โอ้ยมันล้มแล้วนี่หว่ากูจะไปลุกนั่งทำไมเนี่ยว่าอยู่ทำไมมันไม่ล็อกหัวเลยวะ แล้วก็แก้แค้นให้เพื่อนแก้แค้นให้เพื่อน แก้แค้นอะไรวะ หลังเรานะ โอ้ยโอ้ย ไม่น่าไปแลกเลย น่าไปลุกนั่งวัดแลกกับมันเลย เองปั๊มเลือดก่อนเองปั๊มเลือดก่อน เออสวยสวย แต่ก่อนไม่คิดจะละ มันสนายจ่ายไอวอนะ ระวังด้วยเด้อ คือเมื่อกี้เราก็ประมาทเกินไปครับทุกคน มันไม่ดีหรอกครับความประมาท เกิดแก่เจ็บตายสุ่มไปหน่อยละกัน โอ้ยไอเอ จี เอ็ม เอ้ย โดโลได้ยินไหมครับ
ร้อน
โอ้ไม่น่ารอด
เพราะว่าผมเก่งมาก
กูแล้วหนักใจกับมึงจริงๆเลยน้อง
พูดเลยเด็ดอ่ะ
ไม่รู้ว่าน้องเขาพูดอะไรนะ ผมก็ไม่
เราดับดีกว่าค่ะ
เอ้ย เราก็ได้เอ็มสี่
เขาขับรถ
เขียว มา เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมรีวิว เอ็ม สี่ เขียวให้นะ อืม ก็ดีอยู่ละ แต่ว่าตอนนี้เราจะเอากลับมายังไงดี ปัญหาไม่น้องพูดไม่หยุดเลย เราก็เริ่มเป็นลูกซองควงนะกัน คือผมเนี่ยเทพลูกซอง ดูจากการงัดหัว เราต้องยิงขึ้นฟ้าเว้ย
เหยียบ ช่วยด้วย
เอาน้องตาย น้องเราก็ทำแบบ ทำการน็อกดาวน์น็อกเซลไปแล้ว
ไม่นะ
น้องมันอยู่ตรงไหนพี่มาช่วยแล้ว
ผมบอก
พี่ไม่รู้เลย
เธออยู่ไหน
แล้วก็ทำการน็อกเซลอีกตัวเปล่า ไม่ไม่ดาวครับ เราเรายังไม่ดาว
นิ้งบอก นิ้งบอก เราชื่อนิ้งบอก
ในตรงนั้นอ่ะแม่ตรงกระเป๋าพ่อมีห้าบาท
น้อง
เราเป็น
กระเป๋าแม่ห้าบาท
ขอโทษ
ในกระเป๋าแม่
เธอคนไหน
ลงมาเลยได้ปะร้อย
เธอคนไหน
<laughs> มันอยู่ตรงโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย จะตายแล้ว เราจะตายแล้ว
อย่า
เอ้า โอ้ย เอาจนได้เนาะ อาร์ ไอ พี รอบที่สาม เซรามนี่กูดบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายเชคลิปนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ
เธอ
คือเนื่องจาก ตาย ตาย ตาย